สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ ที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer's Sketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้มีปัญหาถามเข้ามาว่า ถ้าหากเราต้องการจะหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟ 2 กราฟ อย่างในกรณีนี้ f(x) เท่ากับลบ x กำลัง2บวก 2x บวก 3 กับ gx เท่ากับ x บวก 1 พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟทั้งสองก็คือพื้นที่สีฟ้าตรงนี้คำถามก็คือว่าเราจะมีวิธีการหาพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับคลิปนี้เลยนะคะ เริ่มต้นเราจะทำการเขียนกราฟของฟังก์ชันทั้งสองพร้อมทั้งแรงเงาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟของฟังก์ชันทั้งสองกันก่อน โดยไปที่เมนูจำนวนเลือกฟังก์ชันใหม่ จากนั้นพิมพ์ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับลบ x กำลังสองบวก 2x บวก 3 แล้วก็ gx เท่ากับ x บวก 1 ได้เลยค่ะ เมื่อเราสร้างฟังก์ชันทั้งสองฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาเขียนกราฟของฟังก์ชันทั้งสอง ก็คลิก f(x) คลิก gx ไปที่เมนูกราฟ เลือกเขียนกราฟของฟังก์ชัน จากนั้นให้เราซ่อนกริดกับจุดกำเนิดแล้วก็จุด1หน่วยไปนะคะ จะได้ไม่เกะกะสายตานะคะ หลังจากที่เราทำการซ่อนสิ่งที่เราไม่ต้องการแสดงเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเพื่อให้เรารู้ว่ากราฟเส้นไหนเป็นฟังก์ชัน f(x) กราฟเส้นไหนเป็นฟังก์ชัน gx เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนสีสักนิดนึง คลิก f(x) กับกราฟพาราโบลาคว่ำไปที่เมนูแสดงผล เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ คลิก gx กับเส้นตรง ไปที่เมนูแสดงผลแล้วเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้เลย จะเห็นว่ากราฟทั้งสองมันตัดกัน 2 จุด คลิกจุดตัดเลยนะคะ คลิกจุดตัด จุดแรกคือจุดนี้ จุดที่ 2 คือตำแหน่งตรงนี้ สมมุตินะคะว่า จุดที่ได้ก็คือ A กับ B คลิกจุด B กับแกน x ไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉากจะมาตัดกับแกน x ก็คลิกจุดตัดนะคะ คลิกจุดตัดเลย สมมุติว่าจุดนี้ก็คือจุด C นะคะ ให้เราทำการสร้างส่วนของเส้นตรง AC จากนั้นทำการสร้างจุด 1 จุดบนส่วนของเส้นตรง AC จุดนี้จะเคลื่อนที่ได้อยู่บนเส้นตรง AC คลิกจุดกับส่วนของเส้นตรง AC ไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉากนี้จะตัดกับกราฟของ fx กับ gx ให้คลิกจุดที่เส้นตั้งฉากนี้ตัดกับกราฟค่ะได้2จุดนี้นะคะทำการสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่าง2จุดนี้เพื่อให้เห็นชัดๆ เดี๋ยวซ่อนเส้นตั้งฉากไปก่อนนะคะ กด Ctrl H นี่นะคะ จะเห็นว่าจุดที่อยู่บนส่วนของเส้นตรง AC เมื่อเคลื่อนที่ส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปด้วย คลิกจุดกับส่วนของเส้นตรงไปที่เมนูการสร้างเลือก Locus เราก็จะแลเงาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟ fx กับ gx ได้แล้ว จากนั้นทำการซ่อนสิ่งที่เราไม่ต้องการแสดงตรงนี้ไป กด Ctrl H เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาหาพื้นที่ส่วนที่แลเงาตรงนี้ โดยวิธีการหาก็ยังคงใช้วิธีการเดิมก็คือ เราจะแบ่งพื้นที่ตรงนี้ออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆ หลายๆรูป แล้วนำพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามาบวกกัน โดยเราจะกำหนดจำนวนสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราต้องการจะสร้าง โดยไปที่เมนูจำนวนเลือกพารามิเตอร์ใหม่ กำหนดค่า n เริ่มต้นเราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมสัก 10 รูปนะคะ ก็กำหนด n เป็น 10 ไว้ก่อน จากนั้นเราจะมาดูว่าจากจุด A จนถึงจุด C เนี่ย ถ้าเราแบ่งออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 10 รูป แต่ละรูปมันจะมีความกว้างเท่าไหร่ เราก็คลิกจุด A จุด C ไปที่เมนูการวัดเลือกพิกัดบนแกน x แล้วก็ไปเมนูจำนวนเลือกคำนวณความกว้างโดยนำ xc ลบกับ xa แล้วก็หารด้วย n นี่คือความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ละรูป เปลี่ยนชื่อสักนิดนึง สมมุติว่าให้ชื่อว่า h ได้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นทำการลงจุด 1 จุดบนแกน x สมมติชื่อนี้ก็คือจุด D จากนั้นทำการวัดพิกัดบนแกน x ของจุด D ก็ไปที่เมนูการวัดเลือกพิกัดบนแกน x แล้วก็ทำการคำนวณ xd บวกกับ h xd บวกกับ h ก็คือความกว้างใช่ไหมคะ ความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ละรูป ทีนี้ความสูงมันคือแค่นี้ แค่นี้มันก็คือ fx ลบด้วย gx เห็นไหมคะ fx ลบด้วย gx เพราะฉะนั้นเราก็ทำการคำนวณนะคะคำนวณความสูง นำ f ที่ xd บวก h ลบด้วย g ที่ xd บวก h ตัวนี้จะกลายเป็นความสูง จากนั้นเราจะคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ พื้นที่สี่เหลี่ยมเกิดจากเอา กว้างคูณกับยาว แต่เนื่องจากค่า y ติดลบ จึงทำให้พื้นที่มันติดลบ วิธีการปรับให้พื้นที่เป็นบวกก็คือทำให้ค่า y เป็นบวก ก็ใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปง่ายๆแบบนี้เลย นี่คือพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปแรก แต่เราจะต้องทำทั้งหมด 10 รูป นะคะทำทั้งหมด 10 รูป แล้วก็เอาพื้นที่ทั้ง 10 รูปนี้เอามาบวกกัน ก็ไปสร้างค่าพารามิเตอร์ขึ้นมา 1 ค่า ใช้สำหรับเก็บผลบวกสะสมของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พารามิเตอร์ที่จะสร้างก็คือ sum เริ่มต้นมีค่าเป็น 0 แล้วพื้นที่สะสมของเราก็ใช้วิธีการคำนวณ คำนวณอะไร คำนวณ sum บวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปแรก นี่นะคะ นี่คือพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปแรก จากนั้นเราจะต้องทำแบบนี้อีก 9 ครั้ง ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณ n ลบ 1 นี่คือจำนวนที่เราจะต้องทำซ้ำทั้งหมด ทีนี้เมื่อเราทำซ้ำไปแล้ว เราอยากจะได้คำตอบ ก็คือ ผลบวกสะสมของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า วิธีการที่เราจะนำเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมา ก็คือการใช้คู่อันดับ เราก็คลิก xd บวก h กับ sum บวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ จากนั้นก็ไปที่เมนูกราฟเลือกลงจุดแบบ xy นี่นะคะ ถ้าจุดมองไม่เห็นก็สามารถขยับจุด D ได้นะคะ จุดใหม่ที่เราสร้างก็คือจุด E เมื่อได้แบบนี้ให้เราคลิกจุด D กับ sum เท่ากับ 0 แล้วก็ n ลบ 1 เท่ากับ 9 ไปที่เมนูการแปลง กดแป้นชิป เมื่อกดแป้นชิปจะเห็นนี่นะคะ เมนูคำสั่งทำซ้ำตามจำนวน ถ้าไม่กดไม่เห็นนะคะ กดแป้นชิป แล้วก็กดทำซ้ำตามจำนวน ส่ง D ไปที่จุด E ส่ง sum ไปที่ sum บวกกับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราไม่อยากได้ตารางกดโครงสร้างแล้วนำตารางออก แล้วก็สั่งทำซ้ำ ในขณะที่จุดทำซ้ำตัวนี้ยังเลือกอยู่ ถ้ามันไม่ได้เลือกอยู่ก็สามารถคลิก ตรงจุดนี้ได้เลย มันก็จะทำให้เป็นการเลือกจุดที่เราทำซ้ำไว้ ไปที่เมนูการแปลงเลือก Terminal Point Terminal Point ก็คือการสร้าง จุดสุดท้ายของการทำซ้ำ จากนั้นต่อเนื่องไปที่เมนูการวัดพิกัดบนแกน y ออกมา เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราลงจุด y คือผลบวกสะสมนะคะ จากนั้นตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็ทำการซ่อนไป เราก็จะได้ว่า ผลบวกสะสมก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมด 10 รูปเนี่ยรวมกันจะเป็นเท่านี้ แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มต้นพื้นที่ของเราที่จุด D แต่พื้นที่ของเรามันอยู่ที่จุด A เพราะนั้นคลิกจุด D จุด A ไปที่เมนูแก้ไข แล้วก็เลือกปุ่มการเคลื่อนที่ เราจะเคลื่อนที่จุด D ไปยังจุด A แบบชั่วขณะ เราก็ลองสั่งเคลื่อนที่เลยนะคะ เคลื่อน D ไป A เราก็จะได้คำตอบนะคะ อันนี้จุด F เราไม่ใช้เราก็ซ่อนไปก็ได้นะคะ เราจะได้คำตอบออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าเราเทียบนะคะ เราลองเทียบคำตอบกับการคำนวณนี่ถ้าเราเทียบคำตอบกับการคำนวณนะคะ ถ้าหากเราใช้การคำนวณ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เท่ากับ 4.5 พื้นที่ตรงนี้นะคะ มันคือ 4.5 นี่ แต่ตอนนี้เราได้ 4.45 นะคะ 4.45 เราก็มาปรับตรงนี้ค่ะ เพราะว่าถ้า n เท่ากับ 10 เนี่ย พื้นที่ที่ได้มันยังไม่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมาก เราก็จะปรับ n ตัวนี้ให้มันเยอะๆขึ้นไปเลยนะคะ เพื่อให้รวดเร็วปรับไปเลยค่ะ ใส่สัก1,000ก็ได้นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วเห็นไหมคะ พื้นที่สะสมตรงนี้จะเท่ากับผลที่เราคำนวณไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ 5 แล้วสำหรับการหาพื้นที่ภายใต้กราฟ ก็หวังว่าจะสร้างความเข้าใจให้กับผู้ที่กำลังศึกษาโปรแกรม GSP กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไปสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ